สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องฟ้าก็จะมาเล่นบอท เอ ไอ ของสามารถเบ็ดให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้น้องฟ้ามีทุนแค่ สามพัน บาทค่ะ ก็ใช้บอทเล่นแล้วก็เอาทุนเยอะไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไม่ได้จะเล่นหมดตามความจำกัดความเสี่ยงของเราค่ะ ก็ใช้ยุทธเดียวกับสามารถเบ็ดเข้าเว็บได้เลยนะคะ อ่า พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีกราฟสถิติย้อนหลังให้เราดูค่ะ ว่าตอนนี้กราฟเขาเล่นถึงไหนแล้ว ก็น้องฟ้าจะเล่นตาละห้าบาท เอากำไรสัก หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ อ่า กำจัดความเสี่ยงก็ประมาณ เก้าร้อย ค่ะ ก็เมื่อ เก้าร้อย บอทก็จะหยุดค่ะ แล้วก็จะไม่เล่นหมด สามพัน นะ แต่แค่เอาเงิน สามพัน มาเพื่อให้เราได้เล่นเงินได้สูงขึ้นค่ะ ถ้าเล่น ห้าร้อย แล้วก็เล่นตัวละบาทอะไรประมาณนี้ เข้ามาที่หน้าบอทเลยนะคะ รอบอทประมวลผลสักครู่ค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ ก็ใช้เลข หนึ่งศูนย์ห้า รูดบนเป็นพิกัดบนค่ะ ก็รอบแรกประมวลผลเรียบร้อย มีผลยี่กีย้อนหลัง โอเคค่ะ แล้วก็จะปล่อยมาเล่นไปนะ เดี๋ยวอีกสักครู่น้องฟ้าจะเอามาให้ดูทีละสเต็ปนะคะ ว่ามันเล่นถึงไหนแล้ว ตอนนี้รอรอบแรก ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน โอเคค่ะ อ่า มาแล้วนะคะ ผ่านไปสองรอบ ก็รอบแรกก็แดงไป รอบที่สองเขาก็จะทบเงินให้เรา จากตัวละไม้แรกห้าบาท ไม้ที่สองก็สิบบาทค่ะ เราก็จะได้กำไรมาอยู่สี่สิบห้าบาทนะคะ ก็หักลบกันแล้ว ก็รอดูรอบถัดไปได้เลยค่ะ ว่ามันจะเป็นเขียวหรือแดง เดี๋ยวน้องฟ้าจะมาอัปเดตนะคะ อ่า ผ่านไปสี่รอบแล้วนะคะ ก็แดงแล้วก็เขียวอีกทีนึงค่ะ ก็กำไรเราก็เก้าสิบบาทนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้นี้สี่สิบห้า ครั้งนี้ก็บวกอีกสี่สิบห้าก็เป็นเก้าสิบค่ะ อ่า ถือว่ากำไรยังยังมาเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ว่าถือว่ายังน้อยอยู่ เพราะว่ามันติดตัวทบเนาะ มันก็ยังดีที่ทบแล้วยังให้กำไรเราอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเรารอดูต่อไปค่ะ อ่า เขียวมาอีกเม็ดหนึ่งนะคะ เขียวมาอีกหนึ่งเม็ดแล้ว ได้กำไรมาเจ็ดร้อยเลยนะคะ บอทจะดีดีอย่างหนึ่งคือ เขาจะไม่ตัดตัวซ้ำค่ะ ถ้าเขาให้ห้าแปดสองแล้วมันออกแปดสองเราจะได้สองเด้งนะคะ ได้สองเด้งนะ มันจะไม่เหมือนในเว็บนะคะ ที่เขาตัดตัวซ้ำ บอทเขาไม่ตัดนะคะ มันจะดีตรงนี้ค่ะ เมื่อถูก ถูกตัวซ้ำ บอทเขาจะบวกเด้งให้ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเล่นไปก่อน จะมาสรุปให้ทีหลังค่ะ อ่า รอบต่อมาก็เขาก็แดงไปนะคะ ก็ลบไปเหลือ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ปล่อยดูยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปกัน อ่า เวลาผ่านไปอีกสามตาคือเขียวรัวๆเลยค่ะ รอบนี้ รอบนี้คือบอทหยุดเลยนะคะ ขึ้นสีแดง บอทหยุดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกำไรถึงเป้า ประมาณเฉลี่ยถึงเป้าบอทจะหยุดทันที อ่า มาดูผลรางวัลกัน รอบแรกที่เราผิด อันนี้ค่ะ ที่มันแต่ละรอบมีบางรอบที่มันได้เยอะ เพราะว่ามันถูกตัวซ้ำ เมื่อเสียก็จะทบเงิน เมื่อทบเงินเสร็จแล้วรอบต่อไปก็จะมาเล่นราคาเดิม ห้าบาทเท่าเดิม ค่ะ ก็จะมีบางรอบที่ถูกเด้งตัวที่เลขมันซ้ำ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย บอทค่อนข้างฉลาดค่ะ เราสามารถเข้ามาคุมเขาได้นะ สมมติมันเสีย สองรอบ เราไม่ เราไม่มั่นใจว่ารอบสามจะทบดีไหม เราก็มากดบอทหยุดได้นะคะ หรือถ้าเราทุนหนา แล้วก็สามารถให้บอททบได้เลย แอดมินคิดว่าเหมาะสำหรับคนค่อนข้างมีทุนนิดหน่อยค่ะ จะได้กล้าเล่น กล้าปล่อยเขาเล่น ถ้าเราทุนห้าร้อย ทุนน้อยๆ แล้วก็จะตั้งกำไรได้นิดหน่อย กำไรสองร้อยประมาณนี้ค่ะ กำจัดความเสี่ยงไม่เกิน ห้าสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้ หรือหนึ่งร้อย ความเสี่ยงไม่เกินหนึ่งร้อย ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาวันละนิด วันละเล็ก วันละน้อยนะคะ น้องฟ้าก็เอาวันละน้อยๆ วันละพันห้า ก็โอเคแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกดออกจากระบบเลยนะคะ เพื่อเข้าไปที่เว็บสามารถเบ็ดค่ะ ไปดูว่ายอดของเราเข้าเว็บหรือเปล่า อ่า ตอนแรกเรามี สามพัน นะคะ เราบวกมา ตอนนี้เป็น สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็คือบวกมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ในการหวยก็เป๊ะๆตามที่บอทเขาเล่นเลยค่ะ ก็หากใครสนใจนะคะ แอดมาที่ ไลน์ แอท เอส เอ็ม วิน นะคะ บอกว่าขอบอท เอ ไอ ฟรีค่ะ ใครที่เป็นสมาชิกสามารถเบ็ดแล้วเข้าฟรีค่ะ หรือใครต้องการก็สมัครเว็บสามารถเบ็ดฟรีค่ะ แล้วขอบอทฟรีค่ะ ก็น้องฟ้าต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ